สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทางช่องมานาเฮาพาท่านผู้ชมออกมาที่อำเภอครับ มาเบิ่ง รถ ขายกาแฟ ขายอาหารเคลื่อนที่ครับ เป็นร้าน ชื่อร้านว่าจั่งใด ค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าภาษาเขียนตัวขอไข่เลยครับค่อยเป็นค่อยไป ในเสียงบอกก็คือค่อยเป็นค่อยไป แต่เพิ่นก็เป็นมาโดยแล้วครับ บ่เป็นร่ำรวยหรือบ่ปานนี้ ค่อยเป็นค่อยไปนี่ครับเจ้าของร้าน สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ ขายดีบ่ครับ
พอได้อยู่ค่ะเรื่อยๆค่ะ
ร้าน
<laughs> เรื่อย
เป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ร้านขายกาแฟขายอาหารเคลื่อนที่มาจอดทุกวัน
มาจากทุกวันค่ะ
ประเภทอาหารเมียงนะครับอาหาร
อาหารตอนนี้จะเป็นอาหารตามสั่งค่ะทั่วไปเลยพวกกะเพรา ข้าวหมูกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วค่อยเป็นค่อยไปจะ นำเสนออาหารสไตล์อิตาเลียนลูกอีสาน ก็คือจะมีพวกพาสต้าที่เราจะฟิวชั่นกับอาหารอีสานนะคะ
ครับ
ใช่แต่ว่าในนี้ไม่มีพอเรามาขาย ที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างยากก็เลย จะมีเมนูพาสต้าน้อยหรือว่าน้อยวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเลือกเป็นอาหารที่มันเหมาะกับ
ที่สถานที่ด้วย
สถานที่กับท้องถิ่นเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเราทำได้ เยอะกว่านี้
จริงๆก็ทำได้เยอะกว่านี้ใช่ค่ะ
ครับ
คือถ้าใครอยากกินอาหารพวกนั้นก็อาจจะ book มาหรือว่า บอกมาล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามารถ
สามารถแจ้งได้ใช่ค่ะ
ทำให้ได้ ครับ
<laughs>
นี่ครับ เป็นร้านเคลื่อนที่ร้านเคลื่อนที่มีพร้อมครับมีพร้อมหมด นึกว่าอยู่บ้านครับ <laughs> นึกว่าอยู่บ้านฝนตกก็มีปัญหา อยู่ในบ้านเลย
ค่ะ
มีลูกค้าแวะเวียนมา ตลอดนะครับ
<laughs>
นี่ครับที่นั่งอยู่นี่ก็คือลูกค้าเพิ่น
ลูกค้า
<laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงครับกาแฟเพิ่นมากินกาแฟ
แซ่บครับผม
แซ่บ
อืม
ได้มากินประจำอยู่บ่ครับ
ประจำครับ
อ๋อ
เกือบทุกวันเลย
ทุกวัน <laughs> ทุกวัน
กิน <laughs> กินทุกวัน อ๋อ เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วบ่เนาะ
ก็ สักระยะเนี่ยนะ2 อาทิตย์หรือเปล่าพี่
เพิ่งย้ายมาตรงนี้ได้2
น่าจะสอง
อ๋อ ย้ายมาที่สัก2 อาทิตย์แต่ก่อนล่ะครับ
แต่ก่อนก็จะจอดอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขื่องในค่ะ
ครับ
ใช่ก็ จอดอยู่จอดไปไปมาๆค่ะเพราะว่าออกงานอีเวนต์ตามต่างจังหวัดด้วย
ตามต่างจังหวัดและตามสถานที่
ใช่ ที่มีงานใช่ค่ะ
มีงาน ถ้าเห็นรถคันนี้ก็
<laughs>
มาแล้วค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ ก็แต่ถ้าเขื่องในเนี่ยเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ได้ที่ตรงนี้แล้ว
เป็นที่เรายึดแล้ว
ยึดแล้ว
ยึดหัวหาดแล้ว นี่ลูกค้าประจำ
ครับ
อยู่เครื่องนี่บ่ครับ
อยู่เครื่องนี่แหละครับ
อืม
เพราะว่า
ได้ลองชิมอาหารเบิ่นแล้วบ่
ชิมแล้วครับก็อร่อยทุกเกือบทุกเมนู
อ๋อ
บางเมนูเราทันได้ลองจังซี่ครับ
บางเมนู
ได้ลอง
ก็เพิ่งมาเนาะ
แม่น
ก็จังค่อยลองไป แต่ละเมนูเมนู นี่ก็เพิ่งมา ช่องมานาเฮาก็เพิ่งสิมา พอดีมาบ้านลูกมา แต่นี่ก็พ่อก็เลยขอติดตามมาเบิ่งนำแหน่เป็นจังได
ยินดีมาก
ก็คิดว่าน่าจะขายดีอยู่ ผู้ขายก็มนุษยสัมพันธ์อัธยาศัยไมตรีดี
ๆขอบคุณค่ะ
<laughs> น่าจะขายดี ถ้าอาหารอร่อยนี่ไปโลดเด้อครับ อาหารอร่อย อยู่ที่ไหนก็แวบไปนะครับ นี่ครับสภาพ รถตู้ เป็นบ้าน รถตู้คล้ายๆว่าซ้ำบ้านขายอยู่บ้าน แต่รถตู้เคลื่อนที่ครับ นี่ต่อออกมาด้านหลัง
ค่ะเป็นโซนครัวด้วย
อ๋อ ตรงนี้เป็นครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำอาหารก็ทำข้างนอกเนาะ ด้านหลัง มีเตาแก๊ส อ๋อ เนี่ยทำ